នេះយើងចាប់ផ្ដើមបង្រៀនអានថ្នាក់ទី3មេរៀនទី14ជិតចប់ថ្នាក់ទី A ថ្នាក់ទី3ណាយ៉ាងណាជិតចប់ជិតយើងអានឲ្យច្បាស់ច្បាស់យើងរៀនអស់ហើយហ្នឹងអានេះមិនសូវច្បាស់មិនមើលឃើញដែរណាយើង អាន
ឃើញ គុណ
យើងព្យាយាមអានឲ្យច្បាស់បិទផងណាម៉ៃលំភងណារៀនអានឲ្យច្បាស់ច្បាស់គុណសិស្ស នេះ
ភី គុណភី
ហ៎
អឺអាមួយនៅចូលទេ
ណាគេ
ម្នាក់ឯងខ្ញុំណែនាំមក
អូចូលហ្នឹងដែរចូលមកចូលម្ដងនៅថ្នាក់ទី1ចូលគាត់អត់បានបើកស្អីបើកម៉ៃក៏ឆ្វេងគាត់ចេញទៅប៉ុណ្ណោះអត់ได้ចូលសោះមកលោកមែនទេលោកដែលមកថ្ងៃ
អត់ទេ
មាន
គុណ
ណាគេ
ចូល ទេ
ធី
ហ៎
គុណ ធី
ណាគេ ហ៎
គុណធីម្នាក់ឯងស្រីអូ
អូគិតទីហ៎គិតអត់ចូលហើយណា
អាត់ សំឡេងហើយអាត់សំឡេងហើយ។
ទៅចូល ក៏ចូលមកអាត់សំឡេងណាអានេះយើងចាប់ផ្ដើមអានឲ្យច្បាស់នេះក៏លោកប្អូនសេដ្ឋាក៏ស្ដាប់គេថ្មីនេះសំឡេងអេសំឡេងធោថ្មីសំឡេងអេសំឡេងធោយើងបានទៅរៀនពីដើមណាយើងទៅរៀនថ្នាក់ទី1សិនថាយើងយល់ថ្នាក់ទី1ចូលថ្នាក់ទី2អានច្បាស់យើងយល់ភាសាថៃសម្រាប់គេនេះយល់ហើយក៏អានណាត់យល់ហើយយើងអានសំឡេងខុសៗនេះត្រូវមើលទៀតអោអានេះសំឡេងត្រីហើយក៏ប្រាប់អស់ណាមិនប្រាប់ទេណាមានថ្នាក់ទី1ទេណានេះថ្នាក់ទី3មិនប្រាប់យល់អស់ណាអាវ៉ានកขนาดใหญ่นะเซลาเซลา นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่งลำตัวสีดำปลายหางสีขาวจะงอยปากใหญ่มีถุงหนังใต้คอตีปีกดังพึบพับบินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้องเอิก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 ดูเป็นนกอารมณ์ดีนกเงือก กรามช้าง เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอ๋บอกว่าตรงนั้นมีโพรงใหญ่ เป็นรังของนกเงือก อ้าวเป็นรังของนกเงือก อันนี้อย่าชงอนแล้วนะ อันนี้สตรีเองนะ เอิก เอิกสตรี อันนี้สตรีเองนะ เอิก เอิก เนี่ย ขบเมียนะ อ้าวเสร็จไออีมอาร์เนี่ย ដាក់ច្បាស់ច្បាស់មួយ
កណាចង់តែច្បាស់សឹងអីហ្នឹងកណានឹងព្យាយាម นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้อง เอิกเอิก เอิกเอิก ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกครามช้าง เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอ๋บอกว่าตรงนั้นมีโพรงใหญ่ เป็นรังของนกเงือก
លោកអូនឈុំ
นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้อง เอิกเอิก เอิกเอิก ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกกรามช้าง เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้ สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอ๋บอกว่าตรงนั้นมีโพรงใหญ่เป็นรังของนกเงือก
ดูที่คบ ตรอนะ อันนี้นี่เสียงตรีนะ ดูที่คบ
ใช่ไหม
เสียงตีตรอนะเป็นรังของนกเงือก อันนี้โปรงนะทุกคนโปรง
โปรง
โปรงใหญ่ โอเค ไอ้เซลาดิดะเซลาไหมนี่
កណាអានលបង
อ่านอ้อยอ่าน
นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนัง ไม่ใช่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ พึบพับ บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้องเอิกเอิก เอิกเอิก ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกครามช้าง เสียงพี่เอ
อืมอืม
บอก
อืมอืม
เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่พี่ชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอ๋บอกว่าตรงนั้นมีโพรงใหญ่เป็นรังของนกเงือก
อ่านนี่ดิ
เสียงพี่เอ๋บอก
โอเคโซเฟียดิ
นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหลัง
อืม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 
ใต้
เอาไหม
หลัง អូ <laughs> សុំទោសកូន มีถุงหนังใต้คอ มีปีกดังพับ
ไม่
พับ พับ บินพาไปพร้อม
อ่านมาดิ
บินพาไป
เรียนตลอดเลยนะ
តែសិលអកូន
เรียนตลอดเนี่ย សំឡេងច្បាស់ណា
អ៊ីនធឺណិតកណាគ្រប់ មាន
រៀនសូត្រល្អ
ណា កណាអានម្ដងទៀត บินผ่านไป
น่าจะមានស្អីនៅជិត บิน អាន
บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้อง อึ อึ อึ
មកពីណា គេអានមិញស្ដាប់គេហ្នឹង
ថ្ងៃនេះអារម្មណ៍មិនសូវមូលទេ
ពីកើតទៀតហ្នឹងណា តូទៀតហើយណា កើតទៀតណា
ម្ដងទៀតកូន
អាននេះ មិនក៏ដាច់ទៀតណា
អឹក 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 ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกครามช้าง เสียงพี่เอ๋บอก มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆ ชี้ให้เด็กๆ ดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ไม่รังนก แต่พี่เอ๋บอกว่ามีโพรงใหญ่ เป็น
អានេះសំឡេងក៏ល្អដឹង អាននេះ អាននេះ អាននេះ
ตรงนั้น ตรงนั้นมีโพรงใหญ่ เป็นรังของนกเงือก
ព្យាយាមអាននេះណា
អ៊ីនធឺណិតអត់សូវល្អឯកូន
ណិតដាច់ដាច់ សំឡេងមិន អ៊ីនធឺណិតឬកាស ដាក់កាសឬអត់
ដាក់កាសតើកូន
ណា ក៏មកពីកាសហ្នឹងណា
អូ មកពីកាសហ៎
សំឡេងវា
ខ្លាចហ៎ អូ
មកពីកាសហ្នឹង សំឡេងវាដូចមានអ៊ីនធឺណិត មិនមានកាស អរលោកប្អូនសងសាកមើលនេះ យើងថ្នាក់ទី1នេះណា ថ្នាក់ទី2ចឹងណា គេថានេះអានបែបធម្មតា អានបែបតាមនេះយល់ យើងអានមួយពីគេឯងណា មួយពីលោកគ្រូ អានមួយទេណា អានមួយចូលហើយណា ខុសត្រូវមួយទេ
นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ บินผ่านไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้อง เอิกเอิก เอิกเอิก ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกครามช้าง เสียงพี่เอบอก มันคงออกไปหาอาหารเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกพี่ๆ ชี้ให้เด็กๆ ดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่ง ไม่มีรังนก แต่พี่เอบอกว่าตรงนั้นมีโพรงใหญ่เป็นรังของนกเงือก
អូខេ អានេះសម្រាប់ដែលអ្នករៀនមកពីគ្រូផ្សេងផ្សេងហ្នឹងក៏គាត់អត់មានដឹងព្យាយាម អត់ដឹងមេអេមេធោមួយទេណា ក៏អានបាន តែព្យាយាមថាទីនេះ នៅថាទី1ណា បញ្ចេញសំឡេងសព្វថ្ងៃនេះក៏គាត់លោកបញ្ចេញសំឡេង មេអេមេធោនេះណា គាត់អានបាន តែនៅបញ្ចេញសំឡេងមេអេមេធោ ថាបញ្ចេញបានហ្នឹងដូចច្បាស់ដូចគេទៅឯង។ អានេះសម្រាប់អ្នកនេះណា ក៏អានបានហ្នឹង អានបាន អានបាន តែសម្រាប់បញ្ចេញសំឡេងក៏ព្យាយាមថារៀនក្នុងក្រុមនេះ រៀនពិតប្រាកដ រៀនពីគាត់មួយខែឬពីរខែ បីខែ ព្យាយាមណា ច្បាស់។ ថាណាจะปวด เดี๋ยวจะអា มันปวดអត់កើត ព្រោះមិនទាន់កើត បើយើងមិនទាន់យល់ឯប្រាំសំឡេងហ្នឹង តែសំឡេងអេមេធោ ប្រាំសំឡេងច្បាស់ហើយ វានៅច្រើនពេក។ តែនេះដែលថ្មីគីអានភាសាថៃ អានេះសាមញ្ញណា អានេះសំឡេងសាមញ្ញណា ស្រៈអូ តែสะกดด้วยมาตราแม่กก សំឡេងនេះ พวกเนี้ย អក្សរទាបเนี่ย จะសំឡេងត្រី นก សំឡេងថៃណា
นก
นก ขนาด ไอ้ขนาดเนี้ย អក្សរកណ្ដាល អក្សរកណ្ដាលเนี่ย สะอา สะอาเนี่ยสะกดด้วยมาตราแม่กก แม่กดเนี่ย តែសំឡេង អានេះសំឡេងអេក ขนาด អានេះសំឡេងអេក ហ หีប នំណា ដាក់មេអេក សំឡេងអេក ពួកเนี้ย អានេះយើងមិនទាន់ អត់ទាន់យល់ទេណា មិនទេណា សម្រាប់ដែលក៏ថ្នាក់ទី1 ដែលក៏ដូចគេដូចឯងអញ្ចឹង។ អានេះអានថ្មីថ្មីសម្រាប់គេដែលយើងរៀនមកពីគ្រូផ្សេងផ្សេង មកអាននៅក្នុងគ្រូក្នុងក្រុមនេះអត់កើត សុភានឹងអានគ្រិននឹងត្រូវមើលតែរបូតហ្នឹង។
<laughs> អត់ណា អីទៀតនេះ យើងសម្រាប់ដែលយើងអត់បានពន្យល់ពីដើមក៏មិនអីទេណា សម្រាប់អ្នកអានចង់ដឹងว่าគិតអានម៉េច គិតអានបាន សម្រាប់ថារៀនមួយកណាអត់កើត ต้องចាស់ទៅចេះឯង។ មុនដំបូងសិលាដូចគ្នាហ្នឹង សិលាទៅពីដូចគ្នា ទីណា សិលាអាននៅត្រង់សំឡេងចតវាណា អូហូ សម័យនេះគិតគ្រាន់ សំឡេងចេញបាន មិនចេញច្រើនណា យើងគាត់ដូចសំឡេងនេះ លេងថៃ ลำ อย่างเงี้ย ตัว สี แล้วก็ดำ มันเป็นสามัญก็ดำ สามัญ អត់មានដាំ អានេះក៏ ลำ ตัว สี ดำ อย่างเงี้ย អត់មាន ปลายหาง គឺសំឡេងភាសាថៃ សាមញ្ញគឺសាមញ្ញ เอกគឺเอก โทក៏โท ตรีក៏ตรี ពាក្យមួយមួយណា ភាសាថៃណា មានគ្រប់ทุกពាក្យ មានសំឡេងគេ ដូចនេះ អានេះ จะ នេះសំឡេង เอก ណា จะ សំឡេង เอก នេះ จะ ងុយ នេះសម្រាប់សាមញ្ញ ងុយปาก จะงอยปาก អានេះ អីពុះ អីមិនប្រែ អី จะงอยปาก វាពុះមាត់ ពុះស្អីនេះ នោះ มีถุงหนัง เนี่ย ถุงหนัง เรียกถุงหนังเนี่ย เนี่ย มีถุงหนัง เนี่ย អានេះសំឡេង ហ หีប នំណា ស ទៀប សំឡេងចតវានេះ ងុយទេណា សម្រាប់យើង អានេះគ្រាន់អាន គ្រាន់យូរទៅច្បាស់ណា អានបាន ងុយទេណា។ អានេះយើងចូលរៀនយូរក៏ចេះដូចគ្នា មុនដំបូងនេះរៀន 3 4 នាក់នេះដូចគ្នាណា ទៅពី យើងអ៊ីមទៅពីនេះណា ណៃទេ មុនដំបូង ក កៃ មិនទាន់ចប់ ដូចណា នេះអានប៉ុណ្ណេះ នេះដឹងអត់បានប៉ុណ្ណាទេ មិញវា มันจะស្មើណា จะអត់ ដាច់ទៅដឹងអានេះ ដាច់ជាដឹងនឹង ចាប់ផ្ដើមអានតណា เอ มันเข้าไปอยู่ได้อย่างไรครับ โพรงแค่นั้น เด็กคนหนึ่งถาม อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่ พ่อนกก็จะเอาดินมาปิดรัง แม่นกจะไม่ออกมาเลย จนกว่าลูกนกโตพร้อมจะบินได้ พ่อนกจึงต้องทำงานหนัก คือต้องหาอาหารให้ทั้งแม่และลูก พี่เอ๋ย พี่เอ๋ โทษที พี่เอ๋อธิบาย โอ้โห ดีจังเลย แต่เอ ถ้าพ่อนกตายแล้ว แม่นกกับลูกนกจะทำอย่างไรล่ะครับ เด็กอีกคนหนึ่งถาม អានេះ អោ អ៊ីមអាននេះ សម្រាប់នេះ
កណា
អ៊ីមអានមិនរៀនច្រើននេះ លោកអូនព្យាយាមតែណាលោកអូនសេឡាហ្នឹងក៏អានបានណាក៏សំឡេងល្អណាเดี๋ยวมันចេញសំឡេង3 4ថ្ងៃច្បាស់នេះក៏ចាប់លំអានមេរៀនថ្នាក់ទី2អោ
កណាអានបង
អាន
เอ มันเข้าไปอยู่ได้อย่างไรครับ โพรงแค่นี้โพรงแค่นั้น เด็กคนหนึ่งถาม อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่ พ่อนกก็จะเอาดินมาปิดรัง แม่นกจะไม่ออกมาเลย จนกว่าลูกนกโตพร้อมจะบินได้ พ่อนกจึงต้องทำงานหนัก คือต้องหาอาหารให้ทั้งแม่และลูก พี่เอ๋อธิบาย โอ้โห ดีจังเลย แต่เอ๊ะ ถ้าพ่อนกตายแล้วแม่นกกับลูกนกจะทำอย่างไรล่ะครับ เด็กอีกคนหนึ่งถาม
อ้าวលោកអូន
ขึ้นมา เอ มันเข้าไปอยู่ได้อย่างไรครับ โพรงแค่นั้น เด็กคนหนึ่งถาม อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่
กกกก
กก
กกไข่
กกไข่
โออ่ะ
กกไข่
อ่านมาดิ อ่านเจอเรานี่
อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่ พ่อนก